ไปอ่านใหม่สิ
มอแอแม่ ลออูงอลุง ปออปอ
อ่านว่า อ่านว่า
แม่ลงปอ
อะไรอ่านว่าอะไร
แม่ลงปอ
แม่ลงปอ
เออ
นี่เดี๋ยวมา
อากนจ้า 重新。
อีกที
แม่ลงปอ
เขาอ่านว่า มาแรงปอ
เอ๊ะมาแรงปอต้อง扶嘴过เอ๊ะมาแรงปอต้อง扶嘴过
คือ 你重新你重新杀过去，你重新杀过去。
啊不，มอ มอแอแม่ ลออูงอลุง ปออปอ
อ่านว่า
แม่ลงปอ อาจารย์มาลงปอก็เออ อาจารย์มาลงปอก็เออ
แมลงปอ
อาจารย์มาก็这个是么？บอกให้ตั้งใจเรียนก็ไม่เรียน